อันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของพิทักษ์นาแซงนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม ไม้ถูพื้นที่เราซื้อมาเนี่ยที่เป็นแบบปั่นเนี่ย ทำไมมันมันไม่ปั่น นะครับ บางคนอาจจะรู้พิทักษ์นาแซงก็ไม่รู้เหมือนกันครับซื้อมาตอนแรกก็อยู่อย่างนี้นี่อันนี้ใช่ไหม ซื้อมานี่ให้ดูนะครับก็จะหมุนแบบนี้ <laughs> หมุนไปหมุนมาแบบนี้ ซึ่งเราจะล็อกล็อกตัวนี้ไว้ใช่ไหมเราคิดว่ามันเป็นด้ามต่อให้มันยาวขึ้นใช่ไหมครับเราหมุนไปหมุนมาแบบนี้เอา เอ๊ะทำไมมันหมุนได้แค่นี้วะหรือว่า บางที่อ่ะมันอาจจะเป็นที่เหยียบนะครับเป็นที่เหยียบที่เหยียบ จริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ ไอตัวที่ทำให้มันหมุนคืออยู่ด้านในนี้นะครับมันเป็นเกลียว มันเป็นเกลียวเราต้องอย่าล็อกตัวนี้นี่สีขาวๆนี่ ปลดออกนะครับปลดออกเพื่ออะไรเพื่อให้มันยืดหยุ่น เพื่อให้ตัวตัวเหล็กตัวเนี้ยแทงเข้าไปข้างในที่เป็นเกลียวนะครับแล้วทีเนี้ยไม้มันจะหมุนโดยอัตโนมัตินี่ฟังเสียงน้ำนะครับเห็นไหม นี่มันจะหมุนแบบนี้ นี่ดึงขึ้นใช่ไหมกดลงไปปุ๊บมันจะหมุนนะครับเนี่ย มันจะหมุน อ่าตัวหมุนข้างในก็คือตัวที่เป็นเกลียวด้านในนี่แหละทำให้ไม้มันหมุน นะครับ มามาดูกัน ตอนโฆษณาเอ๊ะพี่ทักก็ดูเอ๊ะทำไมตอนโฆษณาเขาทำแล้วมันหมุนแต่ทำไมเราทำแล้วมันไม่หมุน เนี่ย อันนี้นะครับ เนี่ยดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็กดลงไป จะหมุนเร็วมาก อ่ายิ่งกดเร็วยิ่งหมุนเนี่ย ซักสะอาดเลยนะครับ อ่าแล้วตอนปั่นล่ะตอนปั่นก็มาใส่ตรงนี้ นี่ฮะยืดขึ้นให้ตรงเลยนะ แล้วก็ปั่นเลย เห็นไหม เหมือนปั่นผ้าเลยเหมือนเครื่องปั่นผ้าเครื่องซักผ้าเลย นี่ครับนี่ เห็นไหมแต่ตอนเราจะไปใช้งานเราค่อยไปล็อกตัวสีขาวนะครับ นะ นี่ครับกดลง นี่ โง่อยู่ตั้งหลายวันนะครับเนี่ยใช้มาเป็นเกือบครึ่งเดือนแล้วเนี่ยอันนี้ปั่นจนแห้งเลยนะครับนี่สะอาดเลยนะครับเนี่ย นะ นี่กดลงไปแบบนี้นี่แบบนี้นะครับ นะหมุนเร็วเลยสะอาดเลยนะครับ นี่นะครับ เราไม่รู้นะครับ เราก็ มีใครที่ยังไม่รู้ก็ถือว่าผมได้แชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อจะจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับ นะขอให้ทุกคนสนุกกับการถูบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ